รูปพื้นที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอ่าครับ อย่างนี้ครับ ผมเล่าอย่างนี้ แผนผังฉบับที่สามนะ ตรงเอเพ็กกรีนนะครับ เดิมเลยมันเป็นอพื้นที่ส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ
อืมฮึ
เขาก็เขียนไว้ว่าเพื่อรองรับพื้นที่ที่ต่อเนื่องเขตพิเศษอะไรต่างๆปัจจุบันนะครับ
อืม
เปลี่ยนมาเป็นของอ
แก้เป็น
นะครับเอาเข้าใจตรงนี้ก่อน
อืม
เฉพาะเปลี่ยนเฉพาะบริเวณที่เป็นเอเพ็กกรีนจริงๆนะ บริเวณรอบยังใช้ข้อกำหนดแบบเดิม
เดิม
ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ผมเปลี่ยนแค่บริเวณนี้ข้อหนึ่ง
ใช่
ข้อที่สอง ปีเปิดมาข้ออันนะที่เป็นข้อกำหนด ที่มีการอาอันนี้ครับ อย่างนี้ก่อน อธิบายของเดิมก่อนนะ ที่ผมไปแตะต้องเขาไม่ได้เลยนะ เพราะผมไม่ได้เปลี่ยนนะ อย่างนี้ครับ เขียนอย่างนี้
อืมอืม
อ่ะ
ของการนิคมเนาะ
เขาบอกอย่างนี้ ภาษากฎหมายคืออย่างนี้ เป็นที่ดินประเภทพัฒนาอุตสาหกรรม เดิมนะ ผมย้ำนะ เดิมนะ ให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่ออุตสาหกรรม หรือเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมคลังสินค้าสถาบันราชการสาธารณูปโภคสาธารณูปการกิจการอื่นๆ นอกจากข้อห้ามดังต่อไปนี้ แปลว่าวงเล็บต่างๆ ที่มีอยู่สามวงเล็บเนี่ย ห้ามนะ
อืม
เดิมนะ
อืม
เขาห้ามอะไรบ้าง
อืม
หนึ่ง ห้ามจัดสรรที่ดินเพื่อประกอบพาณิชยกรรม
อืม
ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดินนะครับ เว้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดสรรที่อยู่อาศัย และให้ได้ไม่เกินร้อยละห้า หมายความว่าเดิมครับ เหมือนที่ท่านต้องการเลย เขาป้องกันไว้ให้แล้ว ไม่ให้มีการจัดสรรพาณิชย์ใหญ่ๆ เพื่อให้เศรษฐกิจมันเกิดในระบบชุมชนอยู่แล้ว
อืม
ในพื้นที่เดิมนะ เขาจัดสรรไว้ให้แล้ว เอ้ยเขาเขาเขียนข้อห้ามไว้แล้ว ข้อที่สองเขาเขียนอะไรไว้ให้นะครับ เป็นข้อห้ามนะ เขาเขียนว่าจัดสรรที่ดินเพื่อประกอบการ เพื่อประกอบเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการจัดสรรที่ดิน หมายความว่าพื้นที่บริเวณนั้นน่ะมันเป็นเขตที่มีศักยภาพด้านอุตสาหกรรมนะ เขาเลยไม่ให้มีการจัดสรรเพื่อการเกษตรกรรม เหมือนเดิมนะ ข้อห้ามนะ เขียนไว้อยู่แล้ว ผมไม่ได้แก้
ห้ามเกษตรห้ามเลี้ยงสัตว์
ข้อที่สาม
อืมฮึ
นะครับ เขียนว่า โอ้ยขอโทษ
ก็ห้าม
อ่ะ การอยู่อาศัย ห้ามนะ การอยู่อาศัยหรือประกอบพาณิชยกรรมประเภทอาคารสูงหรืออาคารขนาดใหญ่พิเศษ นะครับ อาคารสูงเกิน ยี่สิบเอ็ด เมตร ใหญ่พิเศษเกิน หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เขาห้ามอาคารที่มันสูงเกิน ยี่สิบเอ็ด เมตร ห้ามอาคารที่มีขนาดใหญ่เกินกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เขาห้ามไว้แล้ว แปลว่านักลงทุนรายใหญ่เรื่องพานุพาณิชย์ที่อยู่อาศัยที่หอพักอะไรต่างๆเนี่ยลงไม่ได้ในพื้นที่แล้ว เศรษฐกิจระดับชุมชน
อืม
เขามีการพิจารณาไว้ระดับหนึ่ง ต้องใช้คำว่าไว้ระดับหนึ่งนะ ภายใต้กรอบของพื้นที่เนี้ยที่บอกว่าเป็นที่ดินประเภทพัฒนาอุตสาหกรรม นะเดิมนะครับอย่างนี้ครับ
อืมใช่ใช่เดิม
พอมันมีการแปะสีเข้ามาใหม่ตามเขตเอเพ็กกรีนเขาเปลี่ยน นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนนะ ผมยกข้อกำหนดนะครับ ของที่ดินหายตลอดเลยผม ผมยกข้อกำหนดของที่ดินประเภทขอเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นที่ดินประเภทเขตส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษเพื่อกิจการอุตสาหกรรมนะครับ เอาวรรคแรกก่อน เพราะว่ามันเคยมีเขาเรียก first S curve ห้าประเภทของอุตสาหกรรมเป้าหมาย เขาเปลี่ยนขึ้นมานะครับ เขาปรับขึ้นมานะครับ เป็น New S curve ขึ้นมา ก็เลยให้ส่งเสริมเพิ่ม พอส่งเสริมเพิ่มมีนักลงทุนลงมานะครับ มีการจัดการพื้นที่แบบนั้น ก็เลยมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่บริเวณนั้นนะครับ และเขาปรับเปลี่ยนเฉพาะเขตนะ ผมย้ำอีกที เฉพาะในเขตเอเปกกรีนนะ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ให้ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่ออุตสาหกรรมพาณิชยกรรมการอยู่อาศัยนะครับ การเกษตรกรรมสถาบันราชการสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะครับ และเขาเขียนวรรคสุดท้ายนี้ครับว่ากิจการวิจัยพัฒนาและกิจการที่เกี่ยวข้องกับเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเพื่อการอุตสาหกรรม ก็อย่างที่บอกเป็น New S Curve ฉะนั้นความหมายคืออย่างนี้ครับ ตัวข้อกำหนดตัวนี้ผมเห็นด้วยกับท่านเลย ถ้าเราไม่ไม่ไปบีบ ไม่ใช้ใช้แค่เห็นภาพเนอะไม่ไปบีบว่าข้างในเนี่ยสร้างให้ได้น้อยๆ
อืม
พาณิชย์หรือการร้านขายร้านขายของอะไรเนี่ยให้มาซื้อกันอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ตรงนั้น
ใช่
แต่อย่างนี้ครับ ตามที่ท่านผอได้นำเรียนตัวข้อกำหนดตัวนี้มันเป็นชุดเดียวนะถ้าท่านจำได้เป็นชุดเดียวกับการแรกประกาศครั้งที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ มีการยกขึ้นมาอีกแล้ว แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่ได้กำกับข้อกำหนดสำหรับเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมโดยรอบอยู่แล้ว ยังคงทำพาณิชย์ได้แต่ไม่ต้องใหญ่ ยังคงทำที่อยู่อาศัยได้ แต่ไม่ต้องสูงมากนะครับ ผมเรียนอย่างนี้คำถามนะครับ ผมเรียนย้ำอีกทีจริงๆ เพราะว่าตัวข้อกำหนดของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ย อันนี้ต้องเข้าใจเลยครับว่าเขามองทีเดียวสามจังหวัด เขามองภาพกว้างๆแต่ภายหลังจากนี้ถ้าเราจะมีแนวทางมาตรการที่มีความละเอียดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีกรมโยธาธิการและผังเมืองเขามีวางผังเมืองรวม เขามีวางตัวของผังนโยบายต่างๆ อันนั้นนะครับ มันจะมีความเชื่อมโยงตัวระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับ จะมีความเชื่อมโยงในข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินที่ลงรายละเอียดมากกว่านี้ครับท่านนาย